นะครับไม่ดีนะครับไม่ดี หลังที่เข้ารับอิสลามแล้วเนี่ยชีวิตก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือน ขั้นบันไดนะครับเหมือนขั้นบันได นะครับอันนี้เกริ่นก่อนนะครับเกริ่นก่อนเผื่อใครยังไม่ได้รู้จักนะครับผมนะครับ อ่าแล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็น ทหารยศน้อยๆนะครับเป็นคนขับรถนะครับเป็นคนขับรถปัจจุบันก็เป็น ผู้บังคับหน่วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแค่คนขับรถแล้วก็ล้างจานล้าง ล้างถาดนะครับเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟให้ ผู้อาวุโสนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นผู้บังคับหน่วยดูแลลูกน้องนะครับก็อยู่ที่ศูนย์สติวิธีนะครับทำงานเกี่ยวกับ งานดาวะนะครับทั้งสามจังหวัดแล้วก็สี่อำเภอนะครับแล้วก็จังหวัดสตูลด้วยนะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่อง งานศาสนานะครับปอนกตาดีกามัสยิดนะครับก็คอยขับเคลื่อนนะครับอยู่ นะครับแล้วก็ชีวิตผมเนี่ย ได้บททดสอบมาเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่ไปกระทำพิธีฮัจญ์นะครับ เมื่อประมาณปีหกสองนะครับแต่ปีหกหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้เสนอชื่อไปที่สอบตนะครับ ปรากฏว่าเขาไม่รับไม่รับชื่อผมนะครับเพราะว่าผมเป็นมุอัลลัฟนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ การศึกษายังน้อยนะครับในเรื่องศาสนา ก็ วันปีนั้นก็ไม่ได้นะครับปีหกหนึ่งไม่ได้พอปีหกสองนะครับผมก็ไม่ส่งชื่อนะครับไม่ส่งชื่อผมแต่ส่งชื่อ อุสตัดดิงนะครับที่อยู่มกเตี้ยก็อยู่ในงานดาวะนะครับอยู่กับทีมงานอิหม่ามลูซีนะครับ ก็ส่งชื่อ อุสตัดดิงไปแต่ว่าไม่ได้มีคนไปตอบคำถาม มัจลิสนะครับก็ ถามผมนะครับว่า คุณเนี่ย ได้ไปฮัจญ์หรือยังนะครับผมก็ตอบว่าผมยังไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าผมเคยส่งชื่อไปฮัจญ์เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ไม่ได้รับไม่ได้รับการเสนอชื่อไปฮัจญ์นะครับทีนี้ประธานก็บอกว่า แล้วคุณอยากไปไหมนะครับผมว่าผมอยากไปแต่ผมไม่ได้ ส่งชื่อนะครับตามระเบียบเขาต้องส่งชื่อไปก่อนส่งพาสปอร์ตไปก่อนนะครับจึงจะไปได้จึงจะได้รับคัดเลือกแล้วก็ไปได้ ทีนี้ประธานบอกว่าถ้างั้น ผมให้คุณไป นะครับ ผมให้คุณไปแล้วก็ปรึกษากับคณะกรรมการนะครับ ก็ปรากฏว่า ผมได้ไปนะครับทั้งที่ผมไม่ได้ส่งชื่อนะครับไม่ได้ส่งชื่อไม่ได้ทำพาสปอร์ตไม่ได้ทำพาสปอร์ตเลยนะครับแต่ทางคณะกรรมการที่พิจารณาเนี่ยเขาให้ผมไปนะครับไปกับอุตัดดิงนะครับอันนี้ผมก็คิดแล้วว่า อัลเลาะห์มีความสามารถนะครับอัลเลาะห์มีความสามารถที่ ที่ให้ได้ไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอัลเลาะห์มีความสามารถหมดนะครับ ที่ให้ผมเข้ารับอิสลามเนี่ย ก็อัลเลาะห์มีความสามารถนะครับ ว่าเปิดใจผมเข้ารับอิสลาม จากนั้นผมก็มีลูกน้องนะครับ วันนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับอีกคนหนึ่งชื่อ ต้นนะครับชื่อต้นจากต้น เมื่อก่อนเขาเป็นพุทธนะครับพุทธแล้วก็ผมพาเขา มา เยี่ยมนะครับพี่น้องดะวะนะครับแล้วก็เขาผมก็ให้เขาจอดรออยู่ข้างนอกนะครับเพราะเขาเป็นพุทธนะครับแล้วก็ มา มาพบปะนะครับมากินกาแฟได้แต่ว่าให้ให้เขาจอดรออยู่ข้างนอกทีนี้เนี่ยเมื่อนานๆเข้านะครับ เขาก็ เกิดอยากรับอิสลาม นะครับแล้วก็เขาบอกผมว่าเขาจะเข้ารับอิสลามนะครับก็วันนั้นพอดีนะครับเจ้าอาวาสจากอุทัยธานีนะครับเจ้าอาวาสจากอุทัยธานีเดินทางมาก็ใส่นุ่งห่มเหลืองมาเลยนะครับ อ่าก็เราคุยกันกับทีมงานเนี่ยก็สามเดือนแล้วกับเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ส่งอัลกุรอานให้เขาอ่านนะครับที่อุทัยธานีเขาก็นั่งรถทัวร์มาเลยนะครับนั่งรถทัวร์มา สองต่อจากอุทัยมากรุงเทพจากกรุงเทพมาปัตตานีมาหาดใหญ่นะครับจากหาดใหญ่เหมารถแท็กซี่มาแหลมนกนะครับ เพื่อที่จะมาเข้ารับอิสลาม นะครับ อันนั้นครั้งครั้งแรกที่เขาอยากจะมาเข้ารับอิสลามแต่เขาไม่ได้เข้านะครับเขาก็กลับไปอีกนะครับก็ไปศึกษาประมาณประมาณสักครึ่งเดือนเขาก็กลับมาอีกนะครับ แล้วก็บอกว่าเขาพร้อมแล้ววันนี้เขาพร้อมแล้ว แต่เขาสึกไม่ได้เขาคือ ไปวัดไหนเขาก็ไม่ให้สึก ไปวัดนี้เขาก็ไม่ให้สึกนะครับไปวัดแหลมนกเขาบอกว่านิกายไม่เหมือนกันไม่ให้สึก ถ้างั้นผมก็ปรึกษากับอิหม่ามซาฟีอีนะครับที่อิหม่ามแหลมนก ก็ทางนั้นก็ให้เข้ารับอิสลามเลยนะครับแล้วก็ ก็สึกท่านนั้นเลยนะครับก็ แล้วก็ถามเจ้าตัวถามพระว่าโอเคไหมผิดหลักอะไรไหมเขาบอกว่าไม่ได้ผิดหลักอะไรนะครับก็สามารถ สึกแล้วก็ใส่ชุดแล้วก็เข้ารับอิสลามได้ก็วันนั้นก็เข้ารับอิสลามในวันนั้นทั้งผ้าเหลืองแล้วก็ถอดชุดนะครับแล้วก็นุ่งผ้าถุงนะครับใส่เสื้อนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ตั้งชื่อให้อบูบากัรนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยท่านก็อยู่ในแนวทางดะวะห์นะครับออกดะวะห์มาตลอดที่มินบุรีที่แหลมนกนะครับออกดะวะห์มาตลอดนะครับแล้วก็ ก็คุยกับอิหม่ามนะครับว่าจะเชิญท่านมาปรากฏว่าท่านป่วยนะครับเป็น วัณโรคนะครับเป็นวัณโรคอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ผมคิดว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับอาจจะ เดือนหน้าหรือเดือนถัดไปจะไปเยี่ยมผมจะเอาข้าวสารอาหารแห้งไป ไปให้ท่านนะครับไปให้ท่านอบูบากัรที่อยู่กรุงเทพนะครับก็ให้รักษาตัวนะครับเพราะว่าเขาก็คือพี่น้องของเราคนหนึ่งนะครับเราต้องดูแลเขานะครับเราต้องดูแลเขา ก็ หลังจากนั้นชีวิตผมก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้านะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มงานนะครับก็ดูแลนะครับดูแล เขาเรียกว่าดูแล ทั้งสามจังหวัดแล้วก็สี่อำเภอ แล้วก็ได้ไปกระทำพิธีฮัจญ์นะครับไปกระทำก็ได้รับบททดสอบอะไรมากมาย นะครับทีนี้ก็ เมื่ออยู่ เมกะนะครับเมื่ออยู่นครมักกะนะครับ ก็อยู่หน้าบัยตุลเลาะห์ผมก็ขอดุอานะครับว่า หาก ได้กลับมาประเทศไทยนะครับ ก็ ขอให้ ผมได้ทำงานศาสนา ต่อไปจนถึงวันเกียรตินะครับ ก็ได้กลับมา จนวันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดทำงานศาสนานะครับก็ยังทำงานศาสนาตั้งแต่วันที่กลับมาจาก ทำพิธีฮัจญ์เมื่อปี หกสองจนวันนี้หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกประมาณสี่ห้าปีนะครับห้าปีแล้ว ที่ยังไม่ได้หยุดทำงานศาสนาก็หยุดบ้างพาพ่อไปหาหมออะไรประมาณนี้นะครับก็หยุดบ้างทำงานบ้างนะครับก็ทำงานครึ่งหนึ่งก็ทำงานข้าราชการครึ่งหนึ่งก็อุทิศให้งานศาสนานะครับก็วันก่อนก็กลับจากทานโตไปกับอิหม่ามยูซีนะครับก็ ไปช่วยเหลือนะครับพี่น้องที่ทานโตนะครับออกจากยุโรปสามวันเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับก็คุยกับท่านปลัดดีมนะครับก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็จึงมีสามวันนี้ที่นี่นะครับก็คุยกันนะครับ ทีนี้ก็ มีลูกน้องผมมาอีกนะครับมีลูกน้องผมมา อีกคนหนึ่งอีกนะครับ ชื่อ มาลิกีนะครับเดี๋ยวยืนนิดนิดนึงครับยืนนิดเดียวไม่ไม่เป็นไรนะครับ มาลิกีก็ เป็นมัวลัดได้ ปีหนึ่งนะครับปีกว่าๆนะครับเป็นปีกว่าๆก็ รับอิสลามด้วยงานแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเมียตอนนี้ยังไม่มีเมีย นะครับยังไม่มีเมียนะครับ สาเหตุที่เขารับอิสลามเนี่ยผมพาไปดะวะที่ตากใบนะครับพาไปดะวะที่ตากใบแล้วก็ตอนนั้นเขายังเป็นพุทธอยู่นะครับพาไปหาอิหม่ามลูซีแล้วก็เขาก็เอ่ยขึ้นมาว่า ถ้าผมจะรับอิสลามนี่ได้ไหมนะครับผมก็ตกใจนะครับว่าพี่ ได้เมียหรือเปล่า นะครับทำให้ท้องไหมนะครับในความคิดของเรานะครับถ้า คนที่เป็นพุทธหรือว่าเป็นทหารเนี่ย ไป จะเข้ารับอิสลามเนี่ยก็คือต้องแต่งงานอะไรแบบนี้นะครับก็เขาบอกว่า เขาตั้งใจนะครับเขาตั้งใจที่เขาจะเข้ารับอิสลามจริงๆด้วยหัวใจเขานะครับก็ไป ที่อิหม่ามนูซีนะครับก็ไปคุยกับอิหม่ามนูซีไปปรึกษาอิหม่ามนูซีก็บอกว่า ให้ท่านคิดสามวันนะครับ เพราะว่าวันแรกนะครับวันแรกวันแรกเนี่ยเริ่มต้นดะวะห์วันที่สามก็คือวันจัดยศนะครับก็คือให้ท่านคิดสามวันวันที่สาม ให้ท่านมารับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเตรียมเสื้อผ้าให้นะครับวันจัดยศให้ท่านมารับแต่ให้ท่านไปคิดก่อนสามวันนะครับ ก็ผมก็กลับนะครับกลับนะครับวันนั้นมีภารกิจซึ่งต้องต้อนรับฮาบิบฮัสซันนะครับที่โรงแรม ซี เอส นะครับก็เป็นวันที่สองนะครับวันที่สอง ก็ พาเขาไปด้วยนะครับเขาก็ยังเป็นพุทธอยู่นะครับเป็นยังนับถือศาสนาพุทธอยู่ก็พาไปต้อนรับฮาบิบแล้วก็บังเอิญก็เจอทีมงานนะครับจากสงขลา อ่าแล้วก็เขาก็คุยนะครับเขาก็คุยบอกว่าเขาเนี่ย อ่า จะรับอิสลามอีกสองวันอีกสองวันเนี่ยเขาจะรับอิสลามกับอิหม่ามนูซี นะครับบางอย่างก็บอกว่า อ้าวท่าน ทำไมท่านไม่รับวันนี้ เลยเพราะว่า ฮาบิบท่านมาจากเยเมนแล้ว เป็นความบารอกัตนะครับ เป็นความบารอกัตถ้าท่านช้าเพียงเสี้ยววินาทีเดียวอัลลอฮ์ก็จะปิดหัวใจท่านนะครับบางอย่างบอกคำนี้ ก็เป็นคนซีเกตเนี่ยเขาได้วันหนึ่งก็ประมาณเป็นพันนะครับสามร้อยถึงพัน นะครับซีเกตตลอดนะครับซีเกตตลอดเวลา แล้วก็ละหมาดสุนัตเนี่ยยามค่ำคืนก็เขาเขาเขาก็ละหมาดนะครับทุก ทุกอย่างเขาปฏิบัตินะครับปฏิบัติก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเราด้วยนะครับถึงแม้เขา จะเป็นมัวลับนะครับเป็นมัวลับแค่ปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆเขาก็ขยันที่จะ คิดมัดนะครับฮาบีบคิดมัดงานศาสนานะครับอยู่ในงานดาวะ นะครับ ก็อีกคนหนึ่งอีกนะครับอีกคนหนึ่งเป็นลูกน้องผมเหมือนกันนะครับเขาก็เป็นไทยพุทธนะครับก็เพิ่งมาเพิ่งมาอยู่กับผมนะครับชื่อพิทักษ์นะครับชื่อทัศน์นะครับเป็นนิติกรนะครับเป็นนิติกรเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักกฎหมายนะครับเป็นนักกฎหมายทีนี้เนี่ย เขาได้มาสัมผัสกับฮาบีบอับดุลเราะห์มาน ที่มาจากเยเมนนะครับ เมื่อเดือนมกรานะครับทีนี้เขาก็ มาพบกับฮาบีบฮาบีบก็กอดเขานะครับกอดเขากอดเขาแน่นนะครับ แล้วก็จับหัวใจเขานะครับจับหัวใจเขาที่ทานโตนะครับที่ทานโต ทีนี้เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเขาหายไปเลย สิบวันเขาหายไปเลยจนวันสุดท้ายที่ฮาบิบจะกลับนะครับ ผมอ่ะ เผอิญว่า พ่อผมป่วยพ่อผมเองนะครับป่วยผมต้องไป นครนะครับป่วยต้องไปพาพ่อไปโรงพยาบาลแล้วก็ให้พิทักษ์เนี่ยนะครับไปส่งฮาบิบอับดุลเราะห์มานที่โกลกนะครับไปส่งฮาบิบ แล้วเขาก็พร้อมนะครับที่จะไปส่งนะครับแต่เรายังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้คุยกันก็อยากจะให้เขาไปส่งนะครับ ก็วันนั้นเขาไปส่งที่โกลกเผอิญว่าผมขับรถกลับนะครับนครแล้วก็มีโทรศัพท์เข้าฮากิมโทรมานะครับฮากิมโทรมาแล้วก็เปิดกล้องด้วยนะครับเปิดกล้องผมก็เปิดดูนะครับขับรถอยู่นะครับก็จอดเปิดดู พิทักษ์กำลังรับอิสลามกับท่านฮาบิบอับดุลเราะห์มานโอ้อัลฮัมดุลิลละห์ผมว่า เอ๊ะมันมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อเพราะว่าพิทักษ์เนี่ยพระเต็มคอที่ผ่านมานะครับรถแกเนี่ยว่าพระเต็มไปหมดนะครับแต่มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ท่านได้ที่เขาเนี่ยได้พบกับท่านฮาบิบอับดุลเราะห์มานนะครับเพียงครั้งเดียว แล้วก็ได้กอดเพียงครั้งเดียวฮาบิบจับหัวใจเขาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หายไปเลยสิบวัน นะครับแล้วกลับมาเขารับอิสลามเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์ ผมยังคิดว่านี่คือความสามารถของอัลลอฮ์ ไม่ใช่ความสามารถของผมนะครับผมเป็นแค่ผู้พยายามมีคนบอกว่า ไปอยู่กับผู้กองกล้วยเนี่ยอย่าไปอยู่กับมัน ถ้าไปอยู่กับมันเนี่ยได้รับอิสลามแน่นอน นะครับอันนี้เขาพูดกันคนไทยพุทธเขาพูดกันอันนี้ผมก็ก็ไม่ได้ได้ติติงอะไรนะครับก็อยากจะให้มีคนหนึ่งอีกนะครับที่เขาสนใจนะครับผมก็อยากจะให้เขามาสัมผัสนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่บีบไม่บังคับใครทั้งสิ้นนะครับ ให้เขามาดูกิริยามารยาทนะครับกิริยามารยาทของท่านฮาบิบเนี่ยเป็น แบบฉบับนะครับของสุนนะท่านนบีนะครับก็คือเขาเนี่ยพวกนี้เนี่ยมาลิกีอุสมานพวกเนี้ย เขาพอดูแล้วเนี่ยเขา ต้องการนะครับต้องการที่จะรับอิสลามในตอนนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นผลนะครับเป็นผลความพยายามของของของพวกเราเช่นเดียวกันนะครับของพวกเราคนทำงานดะวะห์นะครับ แล้วก็ คืออีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือเยาวชนนะครับอันนี้วกกลับมาพวกเราเรื่องเยาวชนที่อยู่ ตามตามบ้านเรานะครับแล้วก็ ที่เขาห่างไกลมัสยิดนะครับก็อยากจะให้เข้ามา ก็เหมือนกับที่เราทำงานดะวะห์นะครับก็เชิญชวนเยาวชนด้วยนะครับเชิญชวนเยาวชน เข้ามามัสยิดก็ถือว่าเป็นมัสยิดเนี่ยเป็นศูนย์รวมอยากจะให้มัสยิดเราเนี่ยเป็นศูนย์รวมนะครับแล้วก็ถ้าผม มีแรงแล้วก็มีโอกาสอีกก็จะจัดแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับทุกเดือนนะครับผมตั้งเป้าไว้ว่า เดือนละหนึ่งครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูอาให้ด้วยนะครับว่าอยากให้ ผมจัดเดือนละหนึ่งครั้งเป็นอย่างต่ำสองครั้งก็ได้แต่ว่านะครับแต่ขอหนึ่งครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับออกดาวะสามวันนะครับ ผมก็สนับสนุนทุก ทุกอย่างนะครับทุกอย่างนะครับ แล้วก็ เป็นที่ปรึกษาได้ด้วยนะครับเป็นที่ศึกษาให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่านิดนึงนะครับก็เราจัดงานนะครับ ลำลึกถึงเชคดาวุดอัลฟาตอนีที่ผ่านมานะครับผมคนหนึ่งก็ เป็นส่วนหนึ่งในงานนั้นนะครับแล้วก็ ร่วมกับทีมงานนะครับก็ปลัดอะไรก็ไปด้วยนะครับวันนั้นนะครับบางดีนก็ไปนะครับทีนี้ก็ จากเรามีเงินเราไม่มีเงินเลยนะครับพวกเราไม่มีเงิน มีรวมกันได้แค่หกหมื่นบาท หกหมื่นบาทจะจัดงานใหญ่เหมือนใครน่าจะมีมีคนไปหรือว่าในเห็นใน TikTok ในโซเชียลแล้วนะครับเรามีเงินอยู่หกหมื่นบาทผมบอกว่าผมมีอยู่สามหมื่นนะครับผมก็ให้ไปสามหมื่นอุปันอุสมานให้หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นนะครับอีก อีกคนหนึ่งให้สองหมื่นผมจำไม่ได้แล้วนะครับมีอยู่หกหมื่นบาทนะครับเป็นต้นทุนในการจัดงานรำลึกเชคดาวุดอัลฟาตอนีนะครับ ก็ไม่เป็นไรผมว่าก็ต้องจัดนะครับต้องจัดเพราะว่าเราคิดแล้ว นะครับเราปรึกษาทีมงานแล้วปรึกษานายกอบตอะไรก็ให้เต็นท์ให้เก้าอี้มาแล้วนะครับ ก็เราต้องจัด ถึงแม้เราจะมีเงินน้อย เดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ให้ นะครับพวกเราคิดว่าเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ให้นะครับ ก็จัดไปนะครับจัดไป ก็วันวันแรกวันที่สองนะครับก่อนงานก่อนการการจัดงาน เงินก็เพิ่มมาประมาณเก้าหมื่นนะครับก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับยังไม่พอ วันที่สามเพิ่มมาประมาณสองแสนก็ยังดีหน่อยโอเคมีคนให้วัวหนึ่งตัวนะครับมีคนให้วัวหนึ่งตัวก็ยังดีหน่อย ต่อมานะครับก็มีคนตอบรับ คนที่ตอบรับจะเข้าร่วมงานเนี่ยประมาณเกือบ ห้าพัน คน ที่ตอบรับนะครับที่ตอบรับอ่าเราก็คิดวัวไม่พอแล้วตัวหนึ่งนะครับก็ก็ต้องประชาสัมพันธ์ก็มีคนให้มาเรื่อยๆจน ได้วัวสิบสองตัว นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้วัวสิบสองตัว แล้วก็ได้ม้าอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้ม้าของกำนันบาฮาให้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ แล้วก็เงินปัจจุบันได้หนึ่งล้านหกแสนบาท นะครับก็อัลเลาะห์ให้นะครับอัลเลาะห์ให้นะครับเงินก็ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทเกินเป้าแล้วนะครับเราตั้งไว้แค่ห้าแสนนะครับแต่ตอนนี้เกินเป้าแล้ว ได้หนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับหักค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ ก็เหลือประมาณล้านหนึ่งไม่แน่ใจนะล้านว่าเก้าแสนนี่แหละนะครับเหลือประมาณนั้นก็ เมื่อสักครู่เมื่อประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ย ทีมมาจลิสมัวซอละนะครับนำโดยบาบอฮิมนะครับแล้วก็ทีมงาน เอาไปมอบให้กับบาบอแอร์สบัญญังเมื่อสักครู่ห้าโมงครึ่งเดี๋ยวใครเห็นใครเล่น TikTok ก็ได้เห็นนะครับมีบาบอซูมีอะไรก็เอาไปมอบให้บาบอเอสบัญญังนะครับซึ่งผมจะต้องอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับแต่ผมว่าผมติดภารกิจนะครับจะอยู่ที่นี่นะครับผมต้องมาที่นี่ก่อน นะครับ เพราะว่าผมนัดไว้แล้วนัดทีมงานไว้แล้วนะครับทีนี้ก็ไอ้เงินนั้นใครมอบก็ได้นะครับ นะครับเป็นเงินของอัลเลาะห์มอบให้อัลเลาะห์นะครับสร้างมัสยิดที่เชคดาวุดบ่อเชคดาวุดตรงที่บาลาโหนะครับยามียะสภาอุลามะฟาตอนีนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ปีหน้าก็ ทีมงานว่าจะจัดอีกก็เดี๋ยวผมจะต้องบอกทีมงานนะครับพี่น้องในพื้นที่นะครับไปร่วมด้วยนะครับ ไปร่วมให้เยอะๆนะครับแล้วก็จะเชิญท่านฮาบิบอุมัรมานะครับอินชาอัลลอฮ์จะต้องเชิญเชิญมาให้ได้นะครับ แล้วก็ ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ดีนะครับที่เรามาได้เจอกันนะครับแล้วก็ อัลลอฮ์คงกำหนดไว้แล้วนะครับ อัลลอฮ์คงคงเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์นะครับที่เราให้ให้เราได้เจอกันวันนี้ นะครับ ก็แล้วก็ผมบอกข่าวนิดนึงนะครับก็ผู้พันแพะนะครับผมก็รับงานต่อจากผู้พันแพะนะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านป่วยนะครับเป็นมะเร็งนะครับเป็นมะเร็งอยู่กรุงเทพก็ฝากให้ทุกท่านดูอาให้ด้วยนะครับให้ท่าน หายป่วยไวๆนะครับ ก็ตอนนี้กำลังให้คีโมอยู่นะครับซึ่งท่านเนี่ยทำงานดะวะห์มาตลอดเกือบเกือบครึ่งชีวิตนะครับอยู่ในงานดะวะห์เกือบครึ่งชีวิตผมก็ตามท่านอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับการเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ การเจ็บป่วยก็อัลเลาะห์รักนะครับอัลเลาะห์รักมากนะครับให้เราป่วยผมก็ป่วยเช่นเดียวกันนะครับป่วยเหมือนกันนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีโรคเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือ เรื่องเยาวชนนะครับที่ห่างไกลมัสยิดนะครับ ไม่ว่าจะ เรื่องติดยาติดอะไรก็แล้วแต่ติดเกมติดยานะครับก็อยากจะให้ดึงเข้ามานะครับอยากจะให้ดู ทีมงานเป็นตัวอย่างนะครับอยากจะให้ดู แม้จะเขาจะเป็นมัวลับนะครับที่ ยังต้องเรียนรู้นะครับยังต้องเรียนรู้เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยผมกับเขาเนี่ยจะต้องไปเรียนที่ มัจลิสยาลานะครับไปเรียนกับอาจารย์บาซิกนะครับไปเรียนตั้งแต่เริ่มนะครับสิบโมงถึงเที่ยงนะครับสิบ สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับอ่านอ่านอัลกุรอาน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงชั่วโมงหนึ่งก็จะเรียนเกี่ยวกับหะดีษนะครับก็จะเรียนแบบนี้ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็ตรงนั้นจะเป็นหัวลับนะครับหัวลับนะครับแล้วก็ ผมก็ทำงานดะวะไปด้วยนะครับทำงานดะวะไปด้วยนะครับแล้วก็ อยากจะให้ทุกท่านดูอาให้ผมด้วยนะครับ นะครับอยากให้ผม ก็ขอให้ทำงานดะวะทำงานศาสนารับใช้ อัลลอฮ์นะครับไปจนถึง วันกิยามะห์นะครับ